สวัสดีค่ะ วันนี้ nettum travel จะพาไปร่องเรือเลเซอร์ที่สัตหีบตามกันไปเลยค่ะ ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เรือใบวันนี้นะคะเรามากับสัตหีบ Sailing Club ใครอยากมาหาประสบการณ์ใหม่ๆ แค่ติดต่อเขาเข้าไปได้เลยทำการจองคิวสักนิดนะคะเผื่อเวลาเรามาเขาจะได้เตรียมเรือแล้วก็เตรียมน้องคนดูแลเรือให้เราด้วย เมื่อจัดการ booking เรียบร้อยแล้ว เราก็แค่ไปช้อปปิ้งหาอุปกรณ์กันแดดกันจ้า ทั้งเสื้อแขนยาวกางเกงขายาวรองเท้าหุ้มส้น หมวกแว่นตาทุกอย่าง อย่าลืมให้มันกัน UV นะคะ เพราะว่าเราอ่ะจะต้องนั่งอยู่บนเรือลำนี้ ระยะเวลาน่าจะประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ โดยที่ไม่มีจุดบังแดดใด ๆ ทั้งสิ้น และระหว่างทางที่เราอยู่บนเรือนั้น ถ้าใครอยากจะลองขับเรือใบลำนี้ดูเป็นเรือใบเลเซอร์นะคะ ก็สามารถขอน้องคนที่ดูแลเรือให้สอนเราได้เลย ส่วนใครถ้าอยากมาเป็นครอบครัว เขาจะมีเรือใบอีกแบบหนึ่งที่สามารถนั่งได้ประมาณ 3-4 คนนะคะ แต่ถ้าใครมาคนเดียวเนี่ย ก็จะต้องนั่งเรือแบบเราก็คือเรือใบเลเซอร์นั่นเอง จุดมุ่งหมายของเราวันนี้คือเกาะร้างกลางทะเลสักเกาะหนึ่ง จริงๆเขาก็มีชื่อแหละนะ แต่ว่าเราอะจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ซึ่งเกาะนั้นเนี่ยเราจะไปแวะพักนอนเล่น เดินเล่นแล้วก็ถ่ายรูปซึ่งสวยมาก ทริปหน้าเนี่ยจะพาไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ